คุณผู้ชมครับผลกระทบของโทรศัพท์ ซัมซุง กาแล็คซี่โน้ต เจ็ด ตอนนี้ทำให้บริษัท ซัมซุง ตัดสินใจเรียกคืนโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ในสหรัฐอเมริกา หนึ่ง ล้านเครื่องด้วยกัน แน่นอนว่าส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของบริษัทรวมไปถึงยอดขายด้วยนะคะ คณะกรรมาธิการความปลอดภัยสินค้าอุปโภคและบริโภคของอเมริกา หรือว่า ซี พี เอส ซี เปิดเผยว่าตอนนี้ซัมซุงได้รับรายงานเกี่ยวกับปัญหาแบตเตอรี่ร้อนจัด เก้าสิบสอง ครั้งด้วยกัน รวมไปถึงเหตุการณ์ลุกไหม้ขณะที่ชาร์จแบต ยี่สิบหก ครั้ง และถึงขั้นสร้างความเสียหายให้กับทรัพย์สินอีก ห้าสิบห้า ครั้ง ตอนนี้ซัมซุงเตือนนะคะให้คนที่ใช้งาน ซัมซุง Galaxy Note เจ็ด ปิดเครื่องแล้วก็หยุดการใช้งานขณะที่ทางซัมซุงก็กำลังดำเนินการเก็บมือถือ โน้ต เจ็ด ตามร้านค้าต่างๆในอเมริกา และก็กำหนดว่าจะวางขายล็อตใหม่ไม่เกินวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้ ส่วนทางด้านสำนักงานบริหารการบินแห่งชาติสหรัฐหรือว่า เอฟ เอ เอ ก็ออกคำเตือนมานะคะ ให้ผู้โดยสารงดนำมือถือรุ่น Galaxy Note เจ็ด โน้ต เจ็ด ติดตัว แล้วก็ไม่เสียบปลั๊กไฟในขณะที่นั่งอยู่บนเครื่อง ซึ่งก็มีคำคาดการณ์ออกมานะคะว่าปัญหาของ Galaxy Note เจ็ด อาจจะทำให้ ซัมซุง ต้องเสียรายได้ถึงประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน ล้านบาทในปีนี้ค่ะ